สอนวาดอุราระกะโอชาโกะจาก My Hero Academia by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากร่างวงกลมเป็นส่วนหน้าก่อนค่ะ ขีดกากบาทตรงกลางหน้านะคะ เพื่อที่จะมาร์กดวงตานะคะ วาดวงกลมเล็กๆ2อันไว้ตรงนี้ค่ะ จากนั้นจุดจมูกไว้และวาดปากมาแบบนี้ค่ะ ใส่ลูกตาลงไปนะคะ จากนั้นนะคะก็มาเน้นขอบตาค่ะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ เติมตาสองชั้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็คิ้วก็กันไว้เล็กๆอย่างนี้ค่ะ จากนั้นเติมขนตาล่างทั้งสองข้างนะคะ ไปที่ตัวส่วนโครงหน้าก่อนค่ะ แล้วก็มาที่ทรงผมนะคะ โอชาโกะนี้ก็คือเขาจะเป็นผู้หญิงน่ารักน่ารักนะคะ ผมจะเป็นผมบ๊อบสั้นๆนะคะ แต่ก็ไม่ได้สั้นมากนะคะ เนี่ยค่ะปลายงุ้ม จากนั้นวาดคอเล็กๆลงมาแบบนี้ค่ะ จะมีตัวที่สวมอยู่ที่คอนะคะ เป็นชุดเครื่องแบบตอนที่เขา ใช้ตัว ชุด หมายถึงว่าเพื่อการต่อสู้ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเก็บทรงผมให้เสร็จไปเลยนะคะ ทีนี้มาที่ตัวเสื้อนะคะ เสื้อก็จะเป็นตัว ชุดเหมือนชุดสูทรัดรูปนะคะ มีพร็อพกระดุม2อันน่ารักตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ช่วงอกนะคะ แล้วก็เอวลงมาเลยค่ะ ประมาณนี้ จากนั้นจะมีตัวคาด อยู่ตรงเสื้อนะคะ เป็นลายคาดของเสื้อมาแบบนี้นะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ วาดเหมือนกัน ก็มาเก็บรายละเอียดตรงช่วงแขนนะคะ เนี่ยค่ะ จะมีตัวที่ เป็นคล้ายๆแบบว่าใช้พลังได้นะคะ ชุดที่เขาออกแบบมา เนี่ยค่ะ เขาเรียกอะไรนะ ไม่แน่ใจ ก็จะเป็นพวกเชฟกลมๆนะคะ เกือบทั้งนั้นเลย เนี่ยค่ะ คล้องอยู่ตรงที่แขนนะคะ อีกข้างก็เช่นกันค่ะ จากนั้นเราจะตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำนะคะ ตามเส้นที่เราร่างได้เลย สำหรับใครที่มีเป็นหมึกซึมนะคะ ใช้ได้นะคะ หรือถ้ามีเป็นสีไม้หรืออย่างอื่น ก็สามารถใช้แทนกันได้นะคะ ประยุกต์เอาตามอุปกรณ์ที่เรามีได้เลยค่ะ วาดรูปให้มีความสุขนะคะ อย่าเครียด โอเค เดี๋ยวเราลุยต่อไปได้เลยนะคะ ลบทำความสะอาดเส้นล่างให้หมดเลยค่ะ นี่คือขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะถมดำในส่วนที่เราจะเก็บรายละเอียดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อุราระกะโอชาโกะของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยนะ